ไหนอ่ะหนุ่ม ไหนเบอร์โทร10 ตัว ขอบคุณครับ ท่านนายก
ขอเสียงปรบมือดังให้กับนายกสนิทหน่อยเร็ว นี่ผู้ใหญ่ใจดีให้การสนับสนุนนะ
ขอบคุณนะครับขอให้ท่านนี่เป็นนายกตลอดกาล ดูแลความทุกข์สุขของพี่น้องเราตลอดไปครับ
เราได้ทำมาถึงคู่มวย เดิมพัน 7,000 บาท นะครับ เดิมพันอยู่ที่หนุ่มบัวทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วคู่นี้ 7,000 นะ ระหว่างทีมงานของเชอรี่ศรีพนมชัยยิม ไม่บอกก็รู้ว่ามวยจากลานตาเมืองแดงนะ วันนี้ต้องเจอกับสวรรคโลกเล็กศักดิ์กรุงทอง สวรรคโลก
แรงขอบคุณครับ ท่านนายกสนิท ที่ให้เกียรติอย่างสูงขึ้นมอบพวงมาลัยเป็นเกียรติให้กับนักมวยคู่นี้ครับ มาถึงคู่ที่คณะกรรมการจัดการแข่งขันนั้น จัดเอาเวทประมาณ 42 กิโลกรัม มาให้กับพี่น้องเราชาวรามตะเมืองมีโอกาสได้ชมแน่ ดูทางของแดงเลยครับ ทีมงานของเชอรี่ศรีพนมชัยยิมจากทีมงานของโซกม่วง ทุ่งเสลี่ยมครับ แต่ส่วนทางของมุมน้ำเงิน ไม่บ่อยครั้งเท่าไหร่ครับ ที่จะมีการได้มาชกในโซนของอำเภอทุ่งเสลี่ยม สวรรคโลกเล็ก ศักดิ์บางยม คู่นี้ครับ สุโขทัยด้วยกันทั้งคู่ สมพระร่วงหลังรางปืนครับ สุโขทัย เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าตำนานของพระร่วงเจ้าในน้ำมีปลาในนามีข้าว แผ่นดินของพระร่วงเจ้า ย่อมไม่สิ้นคนดีครับ และทุกปีในโซนของ จังหวัดสุโขทัยครับ ขึ้นชื่อลือชาของประเพณีงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ ทุกปี แดนดินของเมืองมรดกโลกรำเริก กำเนิดลายเสือไทย เล่นไฟลอยกระทงดำรงพระพุทธศาสนางามตาผ้าตีนจก สังคโลกคองโบราณสักการแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุข อดีต เราเคยดูช่องเจ็ดสีครับ อดีตฮีลันม้วนแผ่นดิน สลักจิตเทียนฮีรัน แต่เรามาดูลูกศิษย์เลยครับ สวรรคโลกเล็ก ดูตำนานของการไหว้ครูทอดแหครับ หนึ่งเดียวของปตท.ประเทศไทยครับ ต้องดูครับว่าการทอดแหอย่างของสวรรคโลกเล็กศักดิ์กงทอง มาทอดที่ทีมงานของ รานตะเมือง จะมีปลาช่อนหรือปลาดุกปลาหมอครับ นมจับแล้วครับ มันปุ้นครับหนุ่มโพธิ์ทอง จับแล้วมันดิ้นหลุดเอาจับต่อเลยครับตัวที่สอง ได้หรือไม่ได้ครับ จับแล้วหักคอใส่ตะข้อง มาดูต่อเลยครับ ว่าทอดโคมนี้นะมันมีกี่ตัว มันมีกี่ตัว เอาสาวจับหักคอใส่ตะข้อง สองตัวแล้วครับ พอจะไปทำน้ำยาหรือเปล่าครับ เอาพอสลัดแหเลยครับ เพราะขี้โคลนมันเยอะ ขี้โคลนมันเยอะสลัดแหก่อน มื้อเย็นนี้ได้กินแน่ ปลาช่อน มื้อเย็นนี้ได้กินแน่ปลาช่อนสองตัวครับ เก็บจับแล้วสาวแหครับ จับสลัด จับสลัด มาขี้โคลนมันเยอะแบกกลับบ้านเลยครับตัวเอง ขอเสียงปรบมือหน่อยครับท่านผู้ชม ปลาช่อนมีโอกาสได้กินแล้วครับแต่เงินเดิมพันนี่สิครับหนุ่มโพธิ์ทอง จะมีโอกาสได้กินทีมงานของเชอรี่ศรีพนมชัยยิมหรือเปล่าครับ
สำหรับเชอรี่นี่ก็ไม่ธรรมดาละ นะฮะผ่านมวยดีๆมาเยอะ ก่อนที่จะมาตะบันหน้าไฟนี้ไปเก็บตัวที่ สิงห์วรรณเดชนะฮะ ประทุม นะฮะฟิตซ้อมมา ตรงนี้โดยเฉพาะเลย นะฮะ สำหรับเชอรี่นะครับคู่
โอ้โห ฟังทีมงานเก็บเล็กเก็บน้อยของหนุ่มโพธิ์ทองบอกเก็บตัวที่ประทุม ขู่เลยครับ ขู่ทางด้านของสวรรคโลกเล็ก แต่หารู้ไหมว่าสวรรคโลกเล็กไปเก็บทางด้านของ ศักดิ์โยธินครับ เอาใครไปเก็บตัวที่ไหนว่ากันไปเลยครับ
ใช่
แต่คู่นี้ 3,000 รวมไปกับ เท่าไหร่ครับข้างละ
7,000
3,500
3,500 7,000
เอาละ
อ้าวเซียนมวย
ใครได้ใครเสียครับ
โชคดี
ใครได้ใครเสียเคลียร์เลยครับท่านผู้ชม ปุจฉาวิปัสสนาครับ มีคำถามมีคำตอบแน่ ว่าปุจฉาอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยครับ เดี๋ยวรู้ครับ ว่ามวยตัวนี้ว่าทีมงานของศรีพนมชัยยิม หรือทีมงานของศักดิ์คงทอง ลูกศิษย์ของสลักจิตเทียนฮีรันของตำราขุนศอกไรมิตร ฮีรันม้วนแผ่นดินครับสุโขทัยด้วยกันทั้งคู่ เดี๋ยวดูครับ กะเล่นพับนอก กะเจาะยางขวาเลยครับสวรรคโลกเล็ก สองแล้วครับ เป็นการทักทายทางด้านของเจ็บเชอรี่ ศรีพนมชัยยิม เข้ารวบเกาะเสียบขวา2 3หักกระตุก ดูครับ จับแล้วเสียบ1 2 3เลยครับเชอรี่หักสายยาว ทีมงานของสวรรคโลกเล็กศักดิ์กงทอง แม่ขวาเปรี้ยงเล่นพับนอกเชอรี่ แต่ถ้าดูว่าเกมคู่นี้มันเปิดโอ้โหเล่นพับนอกเล่นแล้วหนักแต่จังหวะที่โดนเสียบเลยครับ โอ้โหมีเข่าแล้วท่านผู้ชม อย่างที่เรียนที่บอกว่าปุจฉาวิปัสสนาครับคำถามมีคำตอบ จับแล้วเสียบขวามาสอง เชอรี่ หักแล้วเท เชอรี่ ดูครับ เชอรี่ เป็นการทักทายที่เอาในหักเหลี่ยมเท สอนขรอกเล็กสักคงทอง ขวายาวเล่นพับนอกจับแล้วหักไม่ลงครับเสียบกะเลาะเกาะใน ดูครับกระตุก ดันแล้วเสียบซ้ายครับ แยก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 เชอรี่ศรีพนมชัยยิม สวรรคโลกเล็กสักกงทอง เปิดเกมต่อเนื่องไปเลยครับ เอาให้เครดิต ดังกระฉูดไปเลยครับ ดูว่ากลุ่มสมัชชาคนจนคอสนามเวทีราคาเรทมันเปลี่ยนเท่าไหร่ ดูครับ เชอรี่ เชอรี่ สวรรคโลกเล็ก ไม่เป็นสองรองใครครับแต่ใครจะเป็นหนึ่งเดี๋ยวดูต่อยกที่สองครับ